สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม oncehuman ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักวิธีการรับมือกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะหนาวหรือว่าจะร้อนนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่มาเซิร์ฟเวอร์ Winter เนี่ย มาถึงตอนแรกตั้งแคมป์ก่อน แล้วก็สิ่งที่คุณควรจะมีเป็นอันดับแรกก็คือ แคมป์ไฟ นะตัวนี้แคมป์ไฟเนี่ย ต้านทานความหนาวได้ดี นะครับเริ่มเบื้องต้นใช้มาก่อนเลย พอเสร็จแล้วเนี่ย มาดูเรื่องที่2ก่อนเอาพอมีแคมป์ไฟแล้วดูเรื่องที่2ให้สังเกตนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น อะไรที่เมื่อสังเกตแล้วมันจะง่ายขึ้นดูทางขวามือผมนะใต้แผนที่นะ ใต้แผนที่อันนี้ผมเริ่มร้อนละผมเริ่มร้อนจะอยู่ไม่ได้ละ ดูทางขวาใต้แผนที่ มันจะเห็นอุณหภูมิบ่งบอกอยู่ในแถบอุณหภูมิด้านล่างสุดเลยเนี่ยมันจะมีเข็มใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีแถบซ้ายมือเป็นสีฟ้า แล้วก็แถบสีขาวแล้วแถบขวาอีกนิดนึงมันจะเป็นสี ไม่ขาวอ่ะมันจะแฝงมาด้วยเหลืองแดงนิดๆแล้วนี่แล้วก็แถบขวาสุดเลยจะเป็นสีส้มแป๊ดเลย อันเนี้ยมันจะเป็น ตัวที่บ่งบอกว่าตอนเนี้ยสภาวะตัวเราเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิระดับไหนถ้าเกิดว่าเข็มชี้ไปที่สีฟ้าอ่อนหรือว่าแดงอ่อนนะ เรากำลังหนาวหรือว่าร้อนเกินไปและกำลังจะตายอย่างช้าๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ไป ดู ขวาสุดอีก ถ้าเข้าเขตส้มนั่นแหละก็คือตัวเราจะโดนเผาตายเลยจะตายเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ รวมถึงแถบทางซ้ายมือที่มองไม่เห็นมันจะมีสีน้ำเงินเข้มอยู่แต่ว่ามันซ่อนอยู่ข้างในลึกๆไม่เห็นหรอก อันนี้เหมือนกันถ้าเกิดผมไปเขตหนาวถึงจะเห็นถ้าเกิดว่าตัวละครเราดำรงชีวิตอยู่ในอุณหภูมิตรงนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวตายใช่ไหมครับแล้วก็ดูหลอดเลือดข้างล่างผมไอ้คำว่าตายช้าๆคืออะไร มันจะเหมือนกับค่าสติจะลดลงเรื่อยๆครับลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ตายก็จริงแต่ลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวอีกหน่อยก็ตาย มาดูที่โต๊ะครับนะครับ การที่เราต่อต้านความหนาวหรือความร้อนเนี่ยมันทำให้แถบดำรงชีวิตสีขาวของเราขยายใหญ่ขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำดีๆมันขยายใหญ่ขึ้นจน รับมืออุณหภูมิลบ20 25องศาได้สบายๆหรือว่า50องศาได้สบายๆหินก้อนนี้ครับเราต้องคราฟมา2ก้อนคราฟมา2ก้อนแล้วติดตัวไว้แล้วเสร็จแล้วหินก้อนเนี้ย มันจะเอาไปชุบร้อนแล้วกลายเป็นหินร้อนชุบเย็นแล้วกลายเป็นหินเย็นแล้วเราพกทั้งหินร้อนหินเย็นบนตัวมันจะ resist ทั้งความหนาวแล้วก็ resist ทั้งความร้อนได้ทั้งคู่นะครับแต่ข้อเสียคือหินพวกนี้มันอยู่ได้แค่ชั่วโมงนึงเราต้องกลับมาชุบที่บ้านเรื่อยๆก็คือ ออกไป เดินเล่นนอกบ้านชั่วโมงนึงก็ต้องกลับมาชุบหินใหม่นะเห็นไหมครับว่ามันป้องกันเห็นไหม heat resist burn resist บวก10นะครับ60นาที แล้วก็นี่จะเป็น cold resist frost resist สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าเดียวกันได้ เอาละพอมีอันนี้ปั๊บแถบ ดำรงชีวิตสีขาวของผมอ่ะมันจะกว้างขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ทีนี้มาดูเรื่องอาหาร อาหารเนี่ยมันจะมี2แบบทั้งน้ำแล้วก็อาหารอาหารป้องกันหนาวมีอาหารป้องกันร้อนมีเครื่องดื่มป้องกันหนาวมีนะครับเครื่องดื่มป้องกันร้อนก็มีเดี๋ยวผมจะให้กินผมจะกินนี้นะอันนี้จะเป็นเครื่องดื่มป้องกันความร้อนที่ดีมากๆ Ice Mint Tea ซัดไปปืด เห็นไหมครับว่าแถบขาวผมขยายมากเลยตอนนี้ผมเจออุณหภูมิ49ผมเฉยๆละ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมากินต่ออีกนะครับเราสามารถต้านทานความหนาวได้เพิ่มอีก เราจะต้านทานความหนาวด้วยการกินไอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับนี่ Minty Meat Salad ตัวนี้ เป็นไง เป็นไงคราวนี้ดูไหมถือว่าแถบสีแดงของผมอะไม่เหลืออยู่เลย นะครับตัวนี้สบายมาก คราวนี้ผมก็แก้นี่ก่อน เดี๋ยวเติมเลือดให้ตัวเองด้วย โอเคเห็นไหมครับว่าขึ้นไปจนถึง70องศานะครับตัวละครผมก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไอชุดนี้มันเป็นชุดยิ่งร้อนยิ่งแรง เวลายิงครบแสงปั๊บมันจะร้อนผมก็ต้องทำค่า resist ให้มันสูงมากๆนะครับถึงจะทำได้ ทีนี้มาดูกันต่อว่าเราจะหาของเหล่านี้มายังไงเอามาดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องชานะครับ ชาที่ผมดื่มเมื่อกี้ เบื้องต้นเลยนะ อาจจะเอาที่มันง่ายกว่านี้ก่อนต้องดูสูตรนะครับมันจะมีนี่ ice melon ice melon ที่จะง่ายหน่อยมันจะเป็นเมลอน ice melon จะอยู่ตามพื้นนะครับโซนหนาวจะมีโซนร้อนมากไม่มีนะ เอ้ยโซนร้อนมากก็มีใช่ ice melon หาได้ตามทั่วไปนะครับแล้วก็ผสมกับ purify water ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ increase your heat resist นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวนี้เลยมันจะ20เลยนะตัวนี้จะดีกว่าหน่อยมันจะเป็นมิ้นท์นะครับผสมกับ ดอกไม้อะไรก็ได้ครับซึ่งแถวๆนี้มันก็จะเป็น cornflower หาเจอง่าย cornflower หาเจอง่ายส่วนมิ้นท์เนี่ยโซนที่ไม่ร้อนโซนที่หนาวจนถึงโซนที่เป็นอุณหภูมิประมาณสัก 30-40 หาเก็บได้ครับน้ำแข็งทำเอาที่นี่ น้ำแข็งทำเอาที่ตู้เย็นนะต้องกด G นะครับกด G จะเห็นจะเป็นโหมดทำน้ำแข็ง นี่ จะเป็นอย่างนั้นแล้วส่วน อาหารนี่ก็จะเป็นเบื้องต้นมันจะเป็นอาหารกันหนาวครับ salty ครับ spiky tomato spiky tomato เป็นพืชสีส้มๆเด็ดได้ตามนั้นเลยเด็ดได้ตามพื้นที่โซนหนาวเขตแรกเลยครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นซอสนะครับนี่เป็นเกลือก็ทำเกลือได้ ต่อไปจะเป็นหินก้อนหิน มาดูก้อนหินกัน ก้อนหินมันจะเป็นแร่ใหม่ที่จะมีที่แผนที่นี้นะ ก้อนหินพวกนี้เนี่ย มันจะมีก้อนหินเย็นกับก้อนหินร้อนนะครับนี่ Hot Rock Ore กับ Cold Crystal Ore หน้าตามันจะเป็นแท่งๆสีแดงนะครับ แต่ว่าวิธีการของมันก็คือ เราจะต้องถ้าเจอตัว นี่ ถ้าเจอหินเย็น เราต้องเอา Molotov เขวี้ยงก่อนเขวี้ยงนำไปก่อน แล้วก็พอไฟมันดับแล้วค่อยเข้าไปเก็บ แต่ถ้าเจอหินร้อนก็เอา Improve Frost Grenade ตัวนี้ตัวนี้ต้อง craft นะครับ มันเก็บเอาไม่ได้ อันนี้อาจจะเก็บได้จาก monster บ้าง แต่ตัวนี้เราต้อง craft แล้วก็เอาไปเขวี้ยงใส่ เขวี้ยงใส่แล้วรอไอเย็นจางหายก่อนก็ได้ แล้วก็ไปขุดมา ก็จะได้มาทั้งคู่นะครับสองตัวนี้ นี่ดังนั้นเวลาเราออกสำรวจโลกเนี่ย ถ้าเราจะหาแร่ด้วย Molotov กับระเบิดน้ำแข็งยังไงก็ต้องติดตัวไปด้วยนะ ที่เหลือก็จะเป็นการ craft เสื้อครับ ในการ craft เสื้อเนี่ยดูตรงนี้ Armor Craft นะ เวลาเราจะ craft เฉพาะนะ เฉพาะเสื้อกับกางเกงนะครับ เฉพาะเสื้อกับกางเกงที่เราจะเพิ่ม สมมติผมจะ craft Lone Wolf ใช่ปะ มันก็จะมี Rawhide ตัวเนี้ย เนี่ยถ้าผมใส่ Rawhide ปั๊บก็จะเป็น Heat Resist นี่ฮะ ถ้าผมใส่ Deer Hide ก็จะเป็น Cold Resist พอลองกดเข้าไปนะเดี๋ยวลองดูนะเอฟเฟกตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหม Burn นะ Heat and Burn Resist บวก5พอใส่ Deer ปั๊บก็จะเป็น Cold Resist and Frost Resist บวก5ตัวนี้ นะเฉพาะเสื้อกับกางเกงนะครับที่เราจะสามารถเพิ่มตรงนี้ไปได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะดำรงชีวิตอยู่ที่ไหน อย่างผมตอนนี้ผมทำกึ่งๆอยู่นะเดี๋ยวบอกว่ากึ่งๆยังไง ทีนี้มันจะมีชุดพิเศษอยู่ก็คือชุดตัวนี้ Blackstone ชุด Blackstone มันจะพิเศษกว่าเขาก็คือว่า option ที่1มันจะเป็น Heat Resist หรือจะเป็น Cold Resist ก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ย เราต้องใช้ให้มัน ตรงกันนะครับ อย่าใส่เสื้อตัวหนึ่งเป็น Cold อย่าใส่เสื้อตัวหนึ่งเป็น Heat Resist หรือว่าจะเอาเป็นกลางก็ได้ ถ้าเป็นการใส่ Stardust มันจะได้ 2.5 นะตรงนี้ แต่ว่าจากคำแนะนำของผมก็คือเดี๋ยวใส่เป็นหินไม่หินร้อนก็หินเย็นจะดีกว่านะครับ มันจะแรงกว่านะเดี๋ยวส่วนเสื้อมัน ความสามารถยังไงเดี๋ยววิจัยยังไง แบบไหนจะดีเดี๋ยวค่อยมาคุยอีกทีหนึ่ง มันซับซ้อนอยู่เสื้อตัวนี้ ตัวนี้เฉพาะชุดนี้นะเฉพาะชุดนี้ครับก็สามารถ craft ใส่ได้จะเป็น Cold Resist หรือว่า Heat Resist ก็ได้ ส่วนอื่นๆก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับ พวก resist ความหนาวเย็นแล้วจะเป็นการ ความสามารถด้านอื่นๆนะครับ ถ้ามีทั้งหมดนี้แล้ว ก็เพียงพอแล้วครับที่จะสู้ความหนาวแล้วก็ความร้อน ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ได้ ตอนนี้ผมสู้ได้จนถึง 70 องศานะครับ ถ้าถึง 80 85 นี่คืออยู่ในน้ำก็เละเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม อย่าไปเหยียบลาวาครับ อย่าลาวาทีเดียวร่วงตายครับ ส่วนเทคโนโลยีที่ดีขึ้นก็จะสามารถทำให้บ้านเราน่าอยู่ขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว Air condition Air นะ Air เนี่ย craft ได้นะครับเลเวลสูงขึ้นเราก็ craft ขึ้นได้ ทำให้พื้นที่เย็นประมาณรัศมี 5 เมตร ในบ้านเราก็เย็นนะส่วนเสา ก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เราใช้ร่วมกันตัวนี้มาพัฒนาร่วมกัน เสาเนี่ยเสาสามารถเพิ่มอุณหภูมิได้ เสาสามารถลดอุณหภูมิได้ เสาสามารถทำให้ภูมิอากาศเป็น pollution ได้ทำให้เราขุดกรดได้นะครับทำให้เราแล้วก็พวกเครื่องปั่นไฟ รวมถึง แปลงเพาะปลูกพวกนี้มันจะมีบางตัวที่เป็น option พิเศษ ที่ถ้าเกิดว่าไปทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มันร้อนก็ได้ไฟมากขึ้น ผลผลิตปลูกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการเล่นกับสภาพภูมิอากาศ งั้นก็ขอบคุณท่านที่ตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ